บ้านพี่อยู่ฝั่งขนนบ้านน้องอยู่ฝั่งโอ้ พาไปกินคณะแต่น้องอยากกินอย่างโน้นน้องไม่คิดถึงคนนี้น้องคิดถึงแต่คนนั้นต้องรอให้มีแบงค์พันถึงจะคิดถึงชิมิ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  การ์ตูนจะกินเหล้าทั้งที มีอะไรมาแลกไหมคะ ขออนุญาตอยากให้กินไหมคะอยากให้กินไหมคะ คุณพี่ยืนแล้วเต้นให้การ์ตูนหน่อยค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงหน่อยค่ะ รอกินเลยรอกินเลยค่ะพี่สาวยืนขึ้นสักนิดนึง โอเค ใจโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาใจโยกอยู่ในฟอร์อะซ้ายขวาซ้ายใจอยากโดนสัญญาอะหันหลังมาสลอดที่จะเลี้ยวก็คงไม่เสียวจะบอกเรา มีใครสู้ไหมคะ บ้านพี่อยู่ฝั่งขนม